สวัสดีจ้า น้องแตงไทยศรีวิไลจ้า อายุ 6 ขวบมาจากค่ายโพโลมิวสิกจ้า ฝากติดตามผลงานเพลงลูกกำพร้ามาขอพึ่งของน้องแตงไทยศรีวิไลเด้อจ้า
ป๊าด ร้องสู่พี่น้องบ้านเฮาฟังกันดูลูก
อีหล่าสิร้องแล้วเด้อจ้า หนึ่ง สอง สาม ใส่เกิบอีคีบ ส่วนแหวงมาแย่งเอาฝัน มนต์มาหลังหาน มาขอขึ้นเวทีนำเพิ่น ยานุพ่อนกแห่งเสียงวิหคเพิ่นเมตตาเหลือเกิน ทั้งที่บ่แม่นเด็กน้อยในวงเพิ่น ยังอนุญาตให้ขึ้นบนเวที
พ่อซ้ำนี่ตี พ่อละมาลูก อ่ะครับ น้องแตงไทยศรีวิไล น้องฮันนี่นะครับ ไปไกลปานใดก็นำไปนะครับ พี่น้องไปฝากเนื้อฝากตัว ถือว่าเป็นศิลปินตัวน้อยๆ ได้รับโอกาสให้ขึ้นเวที ก่อนทำการแสดงของหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับ พี่น้องก็ใส่ติดตามนำแน่กันแล้วกัน เอาเป็นว่าในช่วงนี้ครับผมส่งมอบความสุขให้กับแฟนๆ บนเวทีหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรครับ